สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะพามากิน รกวัวกันนะครับ นี่ครับ แบบ อือหือดูสิ พอดีว่าวัวที่บ้านคลอดลูกนะครับ แล้วก็ได้รกวัวมา เดี๋ยวเลยไปต้มกินกันนะครับ ดูครับ โอ้ย เห็นไหมครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าใส่อะไรบ้าง ครับผมเดี๋ยวมาดูสูตรเซาะกราวนะครับ นี่ครับ เครื่องปรุงครับ นี่ก็มี ตะไคร้แล้วก็กระเทียมหอมพริก อันนี้เป็นใบพลูนะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับผมอ่า มานี่ครับ อันนี้ก็น้องวัวนะครับน้องวัว แถวบ้านเขาเรียกว่าโซกูนะครับโซกูนี่ครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับผมนี่ครับต้มน้ำให้เดือดนะฮะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่ อ่า ตามด้วย น้องวัวของเราลงไปเลยครับ นี่ฮะ อือหืออ่ะ รอให้สุก มาดูนะครับนี่ครับเมื่อเริ่มสุกแล้วนะเดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นก่อนนะ เอาไปหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะครับไป ดูครับหั่นให้เป็นชิ้นๆตามต้องการนะครับพอดีคำ หั่นเป็นชิ้นๆตามต้องการนะครับแล้วก็ใส่ต้มไปอีกรอบหนึ่งนะใส่ลงไปเลย รอบนี้ก็รอให้เปื่อยนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ครับผมใส่ลงไป ผงนัวฮะ น้ำปลาครับ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วก็ชิมนะครับผม เมื่อทุกอย่างเข้าที่นะครับนี่ครับใส่ลงไปเครื่องหอมนะครับผม ลืมใบมะกรูด ตามลงไป <laughs> ดูสิโอ้โห มันน่ากินขนาดไหนดูครับโอ้โห โอ้ยดูดิครับ มันน่ากินขนาดไหนเห็นไหม โอ้โหกลิ่นหอมมากตอนนี้น้ำลายไหลแล้วมา ใส่จาน นี่ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมก่อนนะ มาดูรสชาติว่าจะเป็นยังไงนะ ทำเองกินเองอร่อยเองเหมือนเดิม <laughs> อื้อหือ เยี่ยม อร่อย อีกสักคำหนึ่ง
มันมีเม็ด
อืม สุดยอด โอเค บ๊ายบาย